ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลายามบ่ายแล้วค่ะทุกๆคน เราจะเดินออกกำลังกาย เหมือนเดิมอีกแล้ว วันนี้พา น้องๆแมวมาเดินเล่นที่ สวนผัก สวนผักด้านทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ของ พุทธสถานวัดโป่งชัย ใครที่เดินไหวก็เดินมา ใครที่ไม่อยากเดินก็ไม่เป็นไร ก็จะไม่บังคับเขาละ แต่ชุดนี้กลุ่มนี้เขา รู้สึกว่าจะชอบเดินกัน ชอบเดินชอบเที่ยวชอบสำรวจ มากันเป็นแถวๆแล้ว มากันเป็นแถวๆ ช่วงบ่ายๆ 4 โมงแดดอ่อนๆ ไม่ร้อนมาก เดินมารับ ลมรับแสงแดดอ่อนๆ เดินมาด้วยพักผ่อนไปด้วย เขาก็จะมาสำรวจ ตรวจตรา ธรรมชาติของแมวเนาะ ธรรมชาติของแมวนักสำรวจ เจ้าพุ่มพวงก็เล่นกับเพื่อน เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเอาสนุกดีนะสนุกดีจังเลย ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ทางนี้สำรวจอะไรในหลุมนั่น ในหลุมนั่นมีอะไรคือ ในหลุมมีอะไรดูสิ ดูสิมีอะไร ในหลุมมีอะไรคะ หลุมกบหรือเปล่า หลุมกบหลุมกบหลุมเขียดหรือเปล่า หรือว่าหลุมงูพิษหรือไม่ พาน้องๆมาเดินเล่น รับแสงแดดวันนี้ไม่เดินไกล เดินมาแค่นี้แหละเนาะ ก็อยู่กันตาม พุ่มหญ้าพุ่มหญ้าพุ่มไม้ หลากหลายมุม ความสุขสนุกสนานของเขา เราเห็นแล้วเราก็มีความสุข เจ้าแม่จำปี เจ้าแม่จำปีไม่ไปเดินกับเขาเนาะ ให้เด็กๆเขาไปเดินเล่นกันเนาะ เจ้าแม่จำปีไม่ไปไม่ไหวเนาะ ไม่เดินละ ไม่เดินละ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เมตตาน้องๆ เมตตาลูกหลานของแม่จำปี ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความสุขเนาะ มีความสุข ความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ